ร้าน ชอบเนี่ย สวย อุ้ยมีทับทิมด้วยจ้ะ นี่ทับทิมกำลังเป็นหมากเด้อนี่จ้ะโอ้ยหมากนี่หมากใหญ่แล้วจ้ะ หมากใหญ่เหลืองเออฮือเลย เหลืองส้มๆจ้ะ ซอยก็จะลึกหน่อยนะจ้ะเนี่ยซอยที่มาพักเมื่อวาน อือดูผม <laughs> ผมคนสวยสวัสดีจ้ามาพบมาพอกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วจ้ามื่อนี้มาเปิดคลิปอยู่โรงแรมนี่แหละจะถูกมากเลยจ้ะพี่น้อง อืมถูกมาก บริการก็โอเคอยู่จ้ะอืม อันนี้ผักออร์แกนิกไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่าด้วยจ้ะแต่ไม่มีป้ายว่าห้ามถ่ายเนาะแต่จับไม่ได้นะคิดว่า ผักออร์แกนิก โอ้ย แต่ถ้าพักตรงนี้ก็อาจจะรำคาญเสียงเครื่องบินหน่อยแต่ถ้าเราอยู่ในห้องก็เสียงไม่ดังขนาดนี้ได้จ้ะอันนี้เราอยู่ข้างนอกโอ้ซื้อผักออร์แกนิกไปกินกับตำมังหงดีไหมเนี่ยกับข้าวปุ้นเนี่ย ว้าว ต้นโพต้นไทรด้วย อืมเขามีแต่ปลูกแต่สลัดเนาะ เขาไม่ได้ปลูกผักอย่างอื่นไม่แต่สลัดไหมจ้ะ ว้าว ยังไม่โตมั้งนี่อยากสั่งจังเลย อยากสั่งไปกินที่ห้องนะไหมนานๆได้เจอออร์แกนิกเพราะช่วงนี้บ้านเราก็ นิยมเนาะฮิตผักออร์แกนิกเลยไหมจ้ะแต่เพิ่นมีแต่อย่างเดียวมีแต่สลัดจะไม่มีอย่างอื่น โอ้ไปถึงสุดโน่นเลยจ้ะ อยากจะเข้าไปถ่ายจังแต่ไม่กล้าเอาแค่นี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะต้องต้องขึ้นไปอันนี้ห้องไอ้น้อยห้องแม่มาทั้งนั้นขึ้นไปแพ็คของให้ไอ้น้อยจ้ะ อืมเพราะว่าไอ้น้อยอ่ายังไม่กลับมาจากไอ้ ไปส่งลูกอยู่จ้ะ มา แพ็คของให้คุณแม่ลูกสามจ้ะสาวมุกดาหารพอดี มาแพ็คบ่ทันจ้ะแม่อาม่าต้องเช็คเอาท์ออกเที่ยงเนาะแต่ว่าของกับบ่หลายดอกจ้ะของบ่ได้แพ็คอย่างหลายเพราะว่าแค่ปิดกระเป๋าแล้วก็มีของอยู่หน่อยนึงในห้องน้ำแล้วแม่อาม่าก็เก็บมาให้จ้ะ เนี่ย เพราะว่าลูกสาวเพิ่นพี่เนะเอาไปสองกระเป๋าพี่อ้วนก็สองกระเป๋านะจ๊ะเนาะก็เลยเหลือแค่นี้จากของไอ้น้อยอันนี้ของอีเลียของแม่ อันนี้ของอีเลียของแม่เนาะจ้ะได้คนละ กระเป๋าโหลดแล้วก็กระเป๋าขึ้นเครื่องคนละใบนะวิวห้องไอ้น้อยลืมให้ดูก็จะเห็นผักออร์แกนิก เยอะเออเห็น เห็นสะดวกเห็นเยอะมากกว่าห้องแม่เอมานะจ๊ะอันนี้ถ้าหน้าเข้าโรงแรม น่ะพักออร์แกนิกนะพี่น้องสลัดงามงาม อืมแต่มันก็จะเดินไกลหน่อยโน่นทางโน้นแต่ เอ่อประมาณสิบนาทีนะจ๊ะพี่น้องกับพอดียางเด่นถ้ามันไม่ร้อนนะถ้ามันร้อนก็ไม่เอาจ้ะ อันนี้ใบพลูนะเห็นแล้วก็อยากกินจังเลย อยากกินหมากจังเลย ถึงจะไม่แก่ก็อยากกินหมากนะ <laughs> ฮ้อนพี่น้องฮ้อนขนาดเข้ามาไม่นานเพราะอะไร เพราะว่าไอ้น้อยมันเอากุญแจไปด้วย แม่เอ็มมาก็เลยไปขอกุญแจที่เคาน์เตอร์ที่ล็อบบี้เขา แล้ววันนี้กุญแจไอ้บางๆสำรองมันเสียบ มันเสียบเข้าแบบว่า เปิดแอร์เปิดไฟไม่ได้ไหมเนี่ย ร้อนขนาดเข้ามาไม่ถึงห้านาทีเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาของรีบเอาของลงไปรีบไปไว้ห้องบ้านห้องแม่เอ็มมาก่อนนะจ๊ะ ห้องนี้ราคาหกร้อยสามสิบบาทจ้ะพี่น้องถูกมาก ล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะเนี่ย กล้องอาจจะอวยไปอวยมาเร็วหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าต้องทำเวลาแต่ก็อยากถ่ายให้ดูล็อบบี้เขาน่ะ ฮะ พี่ใส่ฮันบะ เอาคือว่าเอาคนไปให้น่ะลูกอันนั้น เช็คเอาท์ออกแล้วจ้ะน้อยมาแล้วเกือบเกือบบ่ายโมงแล้วเลยจ้ะ พาไปเอมาเอาคนละใบเร็วๆยกตรงนี้นะลูกมันเหม็นตรงเนี้ย ดีค่ะ <laughs> ทีนี้นั่งรถ คนที่ไอ้น้อยรู้จักเขาไปรับไปรับกระเป๋าไอ้น้อยแม่มาก็นั่งมาด้วยมาเยี่ยมอีเรียนาสรุปก็คืออีเรียนาหูอักเสบจ้ะพี่น้องเพราะว่าเล่นเล่นน้ำนาน <laughs> เวลาเล่นน้ำอีเรียนาก็กระโดดน้ำนะพี่น้องตีลังกาเนาะเนี่ยสรุปหูอักเสบที่จริงอีเรียนาจะได้กลับวันนี้เมื่อวานพี่อ้วนกลับใช่ไหมกับพี่แนะ ทีนี้วันนี้อีเรียนาจะกลับไม่ได้กลับเลยจ้ะ ไม่ได้กลับก็ต้องนอนโรงพยาบาลจ้ะ นอนโรงพยาบาลหลายคืนเลยแหละอีเรียนานี่อืมวันก่อนนี้ก็นอนโรงพยาบาล อันนี้ให้ดูในโรงพยาบาลในห้องห้องอีเรียนาก็จะเป็นประมาณนี้ได้จ้ะ พาไอ้น้อยมาดูลูกเสร็จก็พวกแม่มาก็จะไปซื้อของแพลทินัมต่อเพราะว่าเพื่อนไอ้น้อยเฝ้าเฝ้าอีเรียนาให้จ้ะ อันนี้ก็มากิน เคฟด้วยจ้ะเคฟญี่ปุ่น เจ้าดังชื่อดังได้ออกทีวีครัวคุณต๋อยนะจ้ะอ่าอยู่แถวประตูน้ำอันนี้แม่มาถามเจ้าของเขาเขาบอกว่าเขาขายเป็นรุ่นที่สามแล้วอืมอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆกรอบพี่น้องไส้ทะลักไส้เยอะมากไส้หนึ่งก็สามสิบสองไส้ก็สี่สิบหลายๆไส้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ราคาว่าเราใส่กี่ไส้นะแม่พี่น้อง แซ่บบ่อีหล่ะมากบ่ อ๋อ รู้แล้วเพิ่งเห็น <laughs> รู้แล้ว <laughs> เนี่ยเอาไว้มันเคยออกไปเทเว เอาถือให้ไปน้อยเลยได้ลูก
แต่ หนูว่าเสียเป็นหนองเลยเธอ
อ่าเป็นนองเลยนะ
หมอว่าสี่ห้าวันอาจจะยังไม่ได้กลับ
ป๊าบ เออ
อาจจะได้ฉีดยาแต่ฉันบอกว่ายังไม่ต้องฉีดยานะเพราะฉัน ฉันบอกว่าฉันยังไม่อยากให้ฉีดฉันอยากให้ให้ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อ
เธอไม่อยากให้ฉีดอย่างนี้เหรอ ยาอะไรเธอ ยาอะไร อ๋อยาฆ่าเชื้อ
ยาระงับความปวดเธอ
เตี๋ย ยังไงเธอฉันรู้แล้วตอนฉันถ่ายฉันเพิ่งเห็นเธอเห็นไหมอ่ะ
อ๋อ ฉันเห็นเอาอยู่ไปเป็นโก้ใช่ไหมตรงบันได
เออ แต่ว่าไม่ได้เบิ่งอันนี้ติมือ
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่ได้ดู
ฉันไปเจอข้างหน้าไงเออ ไม่ ยัง
ไอศครีมมันอยู่น้ำ
เหรอ เออ ทีนี้กินเครปญี่ปุ่นเสร็จก็จะพากันข้าม ทางม้าลายโอ้ยข้ามสะพานไปแพลตตินัมแล้วจ้าบัดนี้นะ มาแพลตตินัมก็ ทีนี้ก็จะไปกินข้าวก่อนเพราะว่าเด็กน้อยหิวข้าวพี่ออยอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวจ้าใน ชั้นห้าหรือชั้นหกนะพี่น้องร้านอาหารที่แพลตตินัมแม่ชั้นอาหารนะ ทีนี้ก็ แยกจากไอ้น้อยแล้วไอ้น้อยสงสัยก็คงกลับแล้วล่ะซื้อของไปซื้อของมาก็คือไม่ได้ว่าหลงกันนะจ๊ะก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่าเจอกันก็เจออีกนะซื้อของเจอกันถ้าไม่เจอก็คือแยกย้ายกันเพราะว่าไอ้น้อยก็จะไปหาอีเลียน่ากลับกลับโรงพยาบาลนะจ๊ะส่วนแม่เอม่าจะเดินทางไปพัทยาต่อจ้ะก็เลยแยกกันโดย โดยปริยายจ้ะนั่นแหละก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วมาดูซิว่าจะไปทำอะไรต่อ อ๋อกระเป๋าลูกค้าฝากไว้เตรียมมันรู้จังไหนเอาพนักงานเสร็จ แต่เดินไหมล่ะแม่บอกอ่ะไม่ถามอ่ะ
ก็น้อยเด้
ก็น้อยไปแล้วแม่บาไปหาอีเรียนาบจัด <coughs> ไหนขอดูอีกหน่อยสิแม่ชิมหน่อย
อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้พี่น้องเป็นคล้ายๆวัฟเฟิลใส่ไอศครีมมาแหละชื่ออะไรไม่รู้ร้านนี้อร่อยมาก
มันบ่ค่อยหวาน
แล้วก็ราคาไม่ถูกไม่แพงโอเคจ้ะแล้วก็เห็นร้านอยู่ขวามือเนี่ยเห็นแล้วก็ยังเสียดายอยากกินเป็นไอศครีมด้วยจ้ะร้านเมื่อกี้เนี่ยแต่คือสั่งตรงนี้เสร็จแล้วก็เห็นตัวนั้นก็อยากจะลองอีกแต่ว่าไม่มีท้องใส่แล้วของขายบ้านเราน่ารักแล้วก็อร่อยนะพี่น้องเนาะของซื้อก็เยอะของใช้อะไรก็น่ารักกระจุกกระจิกของกินก็เยอะ น่าอร่อยไปทุกอย่างเลย กินเสร็จแล้วก็แยกย้ายกับพี่ออยพี่ออยกับเอมม่าก็เดินไปดูอีกซอยหนึ่งเนาะเพราะว่าแพลตินัมก็รู้ๆอยู่ว่าแต่ละซอยเยอะหากันไม่เจออืมจะเดินตามตูดกันนี่แม่ก็อยากได้อย่างหนึ่งลูกก็อยากได้อย่างหนึ่งเดินด้วยกันไม่ได้แล้วก็เลยให้พี่ออยกับเอมม่าย่างไปอีกหน่อยหนึ่งไปอีกซอยหนึ่งส่วนแม่เอมม่ามาซื้อสร้อย สร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยคอให้ลูกชายจ้ะให้พี่อาเอสแล้วก็ซื้อจี้น้ำเนี่ยซื้อจี้แต่ใช้เวลาตรงนี้นานมากเพราะว่ามีคนจีนมาซื้อสองคนเขาก็ซื้อเยอะนะพี่น้องเขา สงสัยเขาคงซื้อไปฝากญาติเขาเหมือนกันนั่นแหละ พอ ยืนอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบห้านาทีแม่มาถึงได้บอกแม่ค้าว่าเอาอะไรเพราะว่าลูกค้าคนจีนเขาซื้อของเยอะไปฝากกันนั่นแหละพี่น้อง ราคาของไทยบ้านเรามันถูกเนาะ เราเลยซื้อไปฝากญาติแถมสวยด้วยนะจ๊ะ
อัน
ซื้อเสร็จแล้วแม่เอมม่าก็เหมารถไป พัทยาเลยจ้ะเหมาแท็กซี่
อย่างบุนี่เด้ เอามาค่ะเขามาค่ะ เสร็จแล้วซื้อของเสร็จแล้ว อืม เอาแม่ถือไว้ก็ได้ลูก พันสามร้อยสิบสี่มันปะ
ครับ
เด้อ เอานับเบิ่งแน่ข่อยให้เจ้าครบบ่ ครบเบิ่งของ
ครับโอเคครับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่
จ้าจ้า
ครับผม
เอ็มม่า ดูหมาสิหมามันอยู่ไหม ถ้าอยู่เราจะไปซื้อขนมให้ไป
กลับมาถึง จอมเทียนด้วยความปลอดภัยจากพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดนี่แหละค่าเหมาเอพี่ออยเป็นคน จองทางทางอย่างทั้ง ทั้งบอกพี่น้องแอบกับบ่แม่นเลยนะทั้งแก็บบ่เหรอเออก็ได้พันสามสี่สิบเอ็ดแล้วก็มาซื้ออาหารไปกินในบ้านในห้องน้อยหนึ่งแล้วก็ซื้อลูกชิ้นให้หมาแต่ว่าหมาไม่กินเลยจ้ะเพราะว่าคนเยอะคนซื้ออาหารให้หมาเยอะหมาไม่รับประทานลูก
อ้าวเอ็มม่าซื้อลูกชิ้นมาให้หมาพี่น้องให้ตัวนี้ลองดูนี่นี่ตื่นมาแล้วนี่
ลูกชิ้นเซเว่นเลย
นายโยนไปเลย มันบ่เป็นอย่าง โยน นายโยน หมาอิ่มพี่น้องเอ้ยเนี่ย หมามันอยู่เซเว่นแล้วมันอิ่มไงไม่ยอมกินลูกชิ้นเอมม่าเลยอ่ะ เออไม่ชอบของดีเนาะน่าไม่กินจริงๆไปน่ะ
มาถึงห้องแล้วก็รีบกินรีบนอนเลยได้จากเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าเหนื่อยมากเนาะอันนี้ก็ห้องแม่เอมม่านี่ก็ราคา โอ้ยจำไม่ได้แล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเขียนให้ดูเนาะว่าห้องแม่เอมม่านี่คิดว่า ราคา สองพันห้าร้อย หรือเปล่าพี่น้อง เออ สองพันห้าร้อย หรือหรือ สองพัน นี่แหละเออเดี๋ยวจะเขียนอันนี้ให้ดูนะจ๊ะอันนี้แม่เอมม่าก็จะนอนตอนนี้อันนี้เป็นโซฟานอนจ้ะเป็นโซฟาแล้วก็เอานอนได้เก็บได้จ้ะส่วนห้องนอนน่ะนอนได้สามคนแต่ว่าพี่ออยไม่ให้นอนด้วยบอกว่าแม่นอนคนเพื่อนก็เลยนอนกับแม่กับเอม่าสองคนอันนี้วิววิวดูระเบียงจ้ะ เออเห็นตึกอยู่ข้างหน้าไหมตึกนั่นก็คือโรงแรมอะไรนะจำไม่ได้แต่ก่อน popular มากช่วงหลังโควิดพี่น้องเอ้ยก็สงสารเพราะน้องเขาไม่ค่อยมีลูกค้า คนนานๆจะเห็นทัวร์จีนมาจอดมาจอดรถบัสนะจ๊ะลงอยู่อืมก็ แย่ไปตามๆกันแหละแล้วนะไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศอะไรหลังอ่าหลังโควิดนะจ๊ะอืมเป็นกันทุกที่นั่นแหละ อันนี้ก็ห้องครัวห้องอะไรก็จะประมาณนี้จ้ะดูก็โอเคมากๆห้องมันเป็นมันเป็นคอนโดสไตล์รีสอร์ทแล้วเขาก็ปล่อยให้คนเช่าอะไรเนี่ยเอ็มม่ากับพี่ออยนอนยังไม่ตื่นแม่ลุกมาจิบกาแฟก่อนนั่นแหละจ้ะขอบคุณทุกเรื่องใจหลายๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอ็มม่าตอนนี้ก็ขอโทษมากๆได้อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใคร พอว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะอืมพอว่ามาเที่ยวเมืองไทยแม่มาก็ตั้งตัดคลิปอยู่กับครอบครัวมากแต่ก็ขอบคุณหลายที่ทุกคนที่เข้ามารับชมจนเก็บคลิปจนจบคลิปด้วยจ้ะเบ้าก็ถูกๆพิษพี่น้องเอ้ยเหนื่อยหลายมาเมืองไทยทั้งเหนื่อยทั้งสนุกทั้งมีความสุข <laughs> สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย